ตามป๊าเข้าครัววันนี้ location เปลี่ยนไปปกติต้องอยู่ครัวไทยวันนี้มาอยู่ครัวในนะคะ วันนี้จะทำอะไรคะป๊าป๊า
ช็อกโกแลตปั่นดูไบ
ช็อกโกแลตปั่นดูไบ
หรือช็อกโกแลตดูไบปั่น
<laughs> คือปกติแล้วเนี่ยป๊าเห็นแม่ทำช็อกโกแลตดูไบขายแล้วทำทีเยอะๆแล้วป๊าบอกว่าอะไรคะเห็นแล้วคันปากแม่บอกคันปากว่าอะไรคันไม้คันมือหรือเปล่าบอกไม่คันปากอยากกิน
ปกติช็อกโกแลตปั่นสูตรป้า
ป๊าใส่อะไร
ลืมใส่ไมค์ปิดไมค์ก่อน
อ้าว ติดไมค์ก่อนเอาแล้วเมื่อกี้ได้ยินไหมคะที่ป๊าพูดทั้งหมดเนี่ยอ่ะป๊าพูดใหม่ว่าป๊าจะ
ปกติ ไม่เป็นไร ปกติช็อกโกแลตปั่นป้าจะใส่ไอ้นี่ใช่ไหม
นูเทลล่า
วันนี้เลยมาใส่อันนี้นี่คืออะไร
อันนี้คือเป็นพิทาชิโอนะคะคือปกติเนี่ยถ้านูเทลล่ามันจะเป็น hazelnut ใช่ป่ะอันนี้มันจะเป็นพิทาชิโอซึ่งป๊าคะอันนี้มันแพงมากเลยนะแม่ก็บอกว่าป๊าอย่าทำเลยมันคงไม่เข้ากันหรอกใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่เลยหรอกแม่หวงซอสของแม่เพราะว่าแม่ไว้ทำขายไงแล้วเวลาสั่งมามันแบบว่ามันไม่ได้ว่าแบบไปซื้อได้ง่ายๆมันต้องสั่งมาที10 ขวดแล้วมันต้อง
ไม่เผื่อนี้ work เราทำขายด้วยไง
แล้วเธอจะทำช็อกโกแลตปั่นขายได้ยังไงมันส่งไม่ได้มันก็เปียกละลายหมด
แล้ว เขาบอกว่าช็อกโกแลตที่เราใช้ไม่ธรรมดานะใช้ของตัวนี้
ปกติอ่ะที่ป๊ากินช็อกโกแลตปั่นทุกวันอ่ะป๊าจะใช้ ผงโกโก้ใช่ไหมที่เป็น Extra Brut เนี่ยของแบรี่ตัวนี้มันจะเป็น dark choc นะคะอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
ทำเลยไม่รอแล้วนะ
มันบอกว่าอะไร
นมสดหนึ่งถ้วย
ทำเลย นมสด1ถ้วยอันนี้ไม่ห่วงสูตรนะไปทำตามกันได้เพราะว่า
คงไม่ขายหรอกนะ
ไม่ได้ขายหรอกเพราะช็อกโกแลตแต่มันจะขายได้ยังไงช็อกโกแลตปั่นใช่ไหม
ไม่เราเปิด
ให้น้องๆไปดูแล้วไปทำกันเองที่บ้านหรือคุณแม่
ก็เราเปิดหน้าร้านขายไง
เอาเหรอหรือคุณแม่เนี่ยก็ไปทำให้คุณลูกกินอันนี้ผงโกโก้อันนี้นะคะใส่ไปประมาณ2ช้อนพูนๆ2ช้อนกินข้าวเนี่ยแหละ
ผงโกโก้
อันนี้คือเป็นเมนูที่ป๊าทำกินประจำเกือบทุกวันเลยเพียงแต่ว่าเราจะเปลี่ยนจากนูเทลล่าเป็นอันนี้ใช่ป่ะ
เสร็จแล้ว แล้วปกติก็ใส่นี่เป็นหน่อยโอริโอ
โอริโอเนี่ยจะต้องมีติดบ้านไว้เลย
ให้เพิ่มความจริงๆป้าอยากได้ความเป็นครีมของมันเนี่ยครีมโอริโอเนี่ย
โอริโอนี่คือเอามาทั้งชิ้นแบบนี้เลยนะ
อยากได้ตัวครีมมันครีม
เฟี้ยงไปกี่ชิ้นคะ
2ชิ้น
2ชิ้น เมื่อกี้ที่นมใส่เข้าไปไอ้ถ้วยที่ตวงนั้นคือ1ถ้วยตวงใช่ไหม
หนึ่งถ้วยตวง
1 ถ้วยตวง
แต่เราก็ใส่นี่ pistachio paste
ซึ่งปกติจะใส่เป็นนูเทลล่านี้จะเป็น
มันหวานไหม
เราว่าหวานน้อยกว่านูเทลล่านูเทลล่าหวานกว่ามาก
หรอ
จริงนูเทลล่าหวานกว่า นูเทลล่าหวานกว่ามากปกติใส่นูเทลล่าเท่าไหร่
ประมาณเท่านี้แหละ
เท่านี้
แต่ถ้าเผื่ออันนี้หวานน้อยกว่าก็ต้องเติมนม หวานน้อยกว่าแบบ
นมอะไรอ่ะ ลองชิมดูก่อนไหมล่ะไม่แน่ใจอ่ะแต่เราว่าหวานน้อยกว่านะ
โอ้แต่เนี่ยแพงมากช้อนเนี้ยก็มีค่าแบบ
ใช่ <laughs> หลายบาท
50 บาทแล้วมั้ง
ใช่มันแพงมากอีกกล่องเนี้ยเวลาเอามาใช้นะต้องขูดจนหมดไม่เหลือแม้แต่นิดเดียว
มันแพงมากเลย ไอติมเนี่ยก็บางทีก็แล้วแต่เลยบางทีก็ใช้เป็นของเซเว่นเส้นของ
สเวนเซ่นบ้าง ของ Nestle Wall F&N มั่วไปหมดไอติมอ่ะไอติมมันไม่มีนัยสำคัญหรอทำไมแบบใช้อะไรก็ได้
ก็มีสิ ก็ ก็ไอติมก็ไอติมมันอร่อยอร่อยมันก็อร่อยขึ้นแหละ
ไอติมอร่อยก็อร่อยขึ้นแต่ว่าเราเน้นไม่ต้องแพงมากใช่ไหม
อืม
เมื่อก่อนซื้อสเวนเซ่นว่ามันแพงไปหน่อยก็เลยซื้อเป็นอันนี้ใช่ป่ะ
อืม
ซึ่งจริงๆปั่นมาก็อร่อยแหละ
ไอติมประมาณหนึ่งลูกแล้วกัน
หนึ่งสกู๊ปนั่นแหละแต่เราไม่ได้ตักแบบสกู๊ปเราใช้ช้อนแคะ แล้วไงต่อคะ
ถ้าพิสตาชิโอมันไม่หวานก็เติมนมไปเลยอ่ะนม
ไม่เราไม่แน่ใจนะมันก็หวานแต่หวานหวานน้อยกว่านูเทลล่ามาก
อ่ะนมหายอ่ะแย่ละ
นมข้นหวานยังอยู่นะอยู่ที่ฝานั่นแหละ
อืม
ป่าไม่ต้องคิดเลยเลยเหรอเติมไปเลยเหรอเชื่อแม่เหรออันนี้นมข้นหวานคือนูเทลล่ามันจะหวานแบบเจี๊ยบใช่ป่ะป๊า
ประมาณสัก ประมาณนี้
กินแล้วแบบไขมันพุ่งกระฉูดความหวานคอเลสเตอรอล
แล้วใส่น้ำแข็งปั่นเลย
อะไรแคลอรี่นู่นนี่อะไรโอ้น้ำตาล ใส่น้ำแข็งประมาณนึง โอเค ปั่น แค่นี้เลยเหรอแล้ว
เล่าเครื่องปั่นให้ฟังเคยเล่ามาปกติเมื่อก่อนใช้เครื่องปั่นแบบ
อืม
home use ใช่ไหม
อืมอืม
ยี่ห้อที่ขายตามห้างทั่วไปอ่ะ
อืม
มันแพงด้วยนะไม่ได้ถูกนะบางตัวแบบ
หลายพัน
แล้วมีฟังก์ชันนู่นนี่อะไรพวกเนี้ยมันไม่ดีเท่ากับไอตัวแบบเนี่ยที่ร้านค้าใช้อ่ะ
อันนี้มันเป็นของร้านค้าเราไปซื้อที่รู้สึกจะซื้อที่จตุจักร JJ Mall มันจะมี
ใช่ JJ ม อ ไม่แพง
JJ Mall มันจะมีร้านขายพวกเครื่องทำกาแฟ ที่ปั่นน้ำอะไรแบบว่าเหมือนอุปกรณ์ที่จะขายเป็นเปิดร้านกาแฟใช่ไหม
คือมัน แรงดีแล้วก็ทน
แรงดีเนียนละเอียดทนใช้ง่าย
ใช่แล้วก็
อันเนี้ยมันแค่เสียบกึกลงไปเอามาเสียบให้ดูปกติบางทีมันต้องหมุนหมุนมันลำบากอันนี้แค่เสียบแค่นี้แล้วก็ปั่นแล้วก็
ใช่ แบบ home use ยี่ห้อหนึ่งที่เราเคยใช้อ่ะต้องบิด
ให้ตรง
ใช่แล้วพอจะเอาออกใช่ไหมพอเปิดปุ๊บก้นไหลทะลุไม่รู้ออกแบบยังไงป้างงมากเลยอ่ะ
ฉะนั้นอันเนี้ยดีมากเลยใช้มาตั้งแต่มาอยู่บ้านนี้เอ้ยบ้านตั้งแต่บ้านเก่าหรอปะ หรือว่าตั้งแต่ข้างน่าจะ2 ปีอ่ะมี2 ปี
ตั้งแต่บ้านนี้อ่ะ
2 ปี2 ปีก็ใช้การได้ดีอยู่เลยเนาะโอ้สีสัน น่ากินเชียวจริงๆน่าจะใส่แก้วใสโชว์นะป้า
เอามีไหม
แต่เรา <laughs> มันก็มีเหมือนกันแต่ว่าพอดีใส่แก้วนี้เพราะว่ามันเก็บความเย็นเนาะ
นี่
ช้อน ไอ้ป้าจะรู้ <laughs> ทำไมคิดนานน่ะประมวลผลเหรอ มัน
มันก็มีความพิสตาชิโอนะก็อร่อย อร่อยกว่านูเทลล่าไหม ก็ได้ประสบการณ์ที่แปลกใหม่ขึ้นอืม
แตกต่างแต่ว่าอร่อยกว่านูเทลล่าไหมเนี่ยพูดยากเพราะนูเทลล่าเป็นอะไรที่อร่อยมากอยู่แล้วใครๆก็รู้
ใช่ แต่พิสตาชิโอจางไปหน่อย
ไม่รู้สึกเลยอะ
พิสตาชิโอจางไปหน่อยต้องใส่เยอะกว่านี้อีก
ได้แต่ความเป็นโกโก้บ๊าบ๊า อร่อยมากแต่ได้แต่ความเป็นโกโก้เลย
ต้องใส่พิสตาชิโอเยอะกว่านี้
เออใช่ตั้งแต่พิสตาชิโอตอนนี้ไม่ได้กลิ่นของช็อกโกแลตกลิ่นของผงโกโก้มันกลบหมดเลย
แต่ก็อร่อย
อร่อยมาก <laughs> กินไม่หยุดเลยขอโทษ เอามีหน้าป๊าชอบกินประจำทุกวันเลยอะ
เฮ้ยนานๆกินทีป้ากินแค่ตอนขับรถแต่กินเฉพาะว่าฮะ
ขับรถเดี๋ยวขอล้างมือก่อนมาถ่ายแม่เลยมาถ่ายแม่เลยขอเมาป๊าหน่อย
ทำไมอ่ะ
ป๊าบอกว่าเป็นเบาหวานอย่ากินเยอะ
ป้ามีตั้งกฎเอาไว้ของป้า
ตั้งกฎไว้ว่าจะกินตอนที่แบบขับรถทางไกลอะไรเงี้ยอย่างเมื่อก่อนไปต่างจังหวัดก็ค่อยปั่นกินแต่เนี่ยวันก่อนไปรับพิมพ์ที่โรงเรียนก็ปั่นบอกป๊า ขับรถไปรับพิมพ์ที่โรงเรียนมันใกล้มากทำไมต้องปั่นอ๋อวันนี้ลูกอาจจะต้องให้รอนานเพราะลูกทำกิจกรรมหลังเลิกเรียนพอรอนานมันก็จะเป็นยาวนานอย่างเงี้ยก็ต้องกินบอกว่าถ้าขับรถใกล้มากนะกินแล้ววันก่อนขับรถไปไหนนะตลาดรังสิต
รังสิต
ไปรังสิตบอกทางไกล
ไกลไหมไกลไหมล่ะ
ปั่นไปกินอีก
อืม
ทีนี้เลยเห็นกินเกลือทุกวันเลยอ่ะยาจะเอาอยู่ไหมจ๊ะ
เปลี่ยนแก้วที่สวยๆอ่ะ
โอ้โหนี่
เหมือนยี่ห้อนี้เลยไหม
เราใช้แก้วสตาร์บัค เมื่อวานแม่เพิ่งไปซื้อคาราเมลมัคคิอาโต้มาเย็นมากินเราก็เลยมีแก้วแล้วตอนนี้สตาร์บัคเป็นแบบฤดูหนาวนะนี่เขาเป็นแก้วแบบฤดูหนาวน่ารักนี่อ่ะบีบวิปครีม ชื่อ เฮ้ยโอ้โหนี่นึกว่าไปซื้อมาจากสตาร์บัคเลยนะ
อันนี้ต้องโรยอันนี้หน่อยนะถั่วนะ
ช็อกโกแลตฮะโรยถั่ว
ถั่วพิสตาชิโอมีไหม
มีนี่อันนี้คือเป็นซอสช็อกโกแลตก็คืออันนี้อร่อยยี่ห้ออะไรคะป๊าป๊าแชร์ได้ไหม
ยี่ห้อ
โมนิน
โมนินนะ
อันนี้ป๊าก็ชอบโชว์หน่อยโชว์หน่อยเผื่อใครอยากจะใช้ยี่ห้อโมนินก็มีขายตามร้านอุปกรณ์ทำเบเกอรี่เนาะเสร็จแล้วนี่ไงมีเราซื้อถั่วพิสตาชิโอมานี่เอามาทุบเลย เร็วๆเข้าเดี๋ยวละลายวิปครีมยุบหมดแล้ว เร็วเร็วเร็วเอามาทุบเร็วทุบยังไงอ่ะ
ฮะ มีเปลือกเลยเหรอคุณแม่
เป็นยัง เอายังไม่ได้แกะเปลือก <laughs> เดี๋ยว เอา
แค่นี้พออ่ะ
อย่างเงี้ยไม่ทำเป็นลอยๆผงๆอ่ะไม่ทัน
ไม่ทัน อืม
โอเค ชิมค่ะ เหมือนกับว่าตอนที่เราชิมนะป๊าป๊ามันไม่ค่อยแตกต่างจากเวลาที่เธอใช้นูเทลล่าเท่าไหร่นัก
แตกต่าง
แตกต่างเหรอเพราะเราไม่ค่อยได้กินไงแต่คนที่กินทุกวันคือป๊าป๊าจะบอกได้ดีที่สุด
ก็อร่อยนะมันก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งแม่งดูดใหม่อ่ะ
ดูไหม
อร่อยอร่อย
เพราะว่าปกติอ่ะมันก็จะมีความเป็นฮาเซลนัทเพราะว่านูเทลล่ามันทำจากฮาเซลนัทใช่ป่ะ
แต่ถามว่าถ้าเผื่อเทียบกับนูเทลล่านูเทลล่าอร่อยกว่า
อันนี้ก็อร่อยมากแล้วนะ
แต่นี่มันก็มีความเป็นแบบพิสตาชิโอแปลก
มันจะมันๆพิสตาชิโอมันจะมันๆหอมๆมีกลิ่นเฉพาะตัวของมันอ่ะ
ใช่ใช่ อืม อืม
อร่อยอร่อย
แต่เขาบอกสูตรนี้ถ้าเผื่อใส่เอนูเทลล่าอร่อยมาก
อร่อยมากก็คือถ้าเกิดว่าใครดูแล้วจะทำตามนะคะใครชอบกินช็อกโกแลตปั่นรับรองสูตรเนี้ยป๊าป๊าทำให้เพื่อนพิมพ์กินทุกคนที่มาแล้วแบบเพื่อนๆเราหรืออะไรใครมากินเนี่ยทุกคนจะบอกว่าอร่อยมากแต่ว่าอย่าทำขายเพราะว่ามันจะเปลืองมันจะแพงมาก <laughs> ใช้วัตถุดิบ
โหถ้าทำขายต้องแค่ 200อ่ะ
เพราะว่าวัตถุดิบมันแบบแล้วแบบแค่ผงโกโก้ที่เราใช้มันก็แพงมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าใครจะลองทำแล้วไม่มีไอ้พิทาชิโอ paste แบบนี้นะก็ใช้นูเทลล่าอ่ะเดี๋ยวเอามาหยิบมาก่อนเดี๋ยวคนจะงงว่านูเทลล่าคือแบบยังไงแบบนี้อันนี้จะหาซื้อง่ายอันนี้ตาม เซเว่นก็มีเนาะเซเว่นอาจจะมีขวดเล็กหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าท็อปหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆทั่วไปมีอยู่แล้วแล้วก็ใช้อันนี้แทนแล้วก็ใส่เข้าไปแต่ว่าถ้าเกิดใช้นูเทลล่าเนี่ยไม่ต้องเติมนมข้นหวานแล้วเพราะนูเทลล่ามันหวานถูกป่ะ
แม้แต่คนทั่วไปอาจต้องเติม
ก็แล้วแต่ชิมดูแล้วกัน
แต่ป้าจะกินแบบผมหน่อยไม่เติม
ถ้าเกิดว่าชอบหวานๆก็เติมได้ไม่ชอบก็ไม่ต้องเติมแล้วแบบ
ป้ากลัวเป็นเบาหวานก็เลยไม่ให้นมข้นหวาน
กลัวเป็นเบาหวานทุกวันนี้กินยาวันละ 5-6 เม็ดนะคะแล้วก็กินอันนี้ด้วยป๊าป๊าเนี่ยอ่ะก็อร่อยมากนะ
นานๆกินทีนานๆกินที
นานๆกินถี่นานๆกินถี่อ่ะก็ลองทำดูรับรองว่าอร่อยแน่นอนอ่ะลากันไปก่อนกับชื่อเมนูอะไรเนี่ย
อืม ช็อกโกแลตดูไบปั่น
ลาดูใบปั่น
หรือช็อกโกแลตปั่นดูไบ
เฮ้ยโรยไอ้เส้นคุณภาพด้วยไหม
ไม่เอา
ฮะไม่เอาโอเค